กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีไปทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามตอนเช้าๆป่าลุง น้องคำสิพาพี่น้องไปล้างเห็ดบัดนี้เนาะไปเบิ่งนำกันเลย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีไปทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำเด้อ มื้อนี้น้องคำสิมาล้างเห็ดป่าลุงเอ้ย จะมาล้างเห็ดมื้อนี้เนาะ เห็ดนี่ก็บ่แม่นว่าน้องคำไปหาดอกพี่น้องเอ้ย เห็ดหญ้าน้องอาเนยเพิ่นฝากมาให้แม่ปุ้งกิน เพิ่นฝากมาให้เพิ่นฝากมาให้แกงแหละเพราะอาเนยอยู่พุ่นเด้ เราก็สิมาแกงเห็ด เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย ล้างเพอเห็ดยามนี้มันอยากแห้งเนาะ เพิ่นเอาอยู่ทางข้างดงข้างอะไรบ้านเพิ่นมันมีดงมีป่า
เห็นบ่ผ้าอยู่เทิง
ผ้าอยู่ห้างรถไทยหั่นเด้ เฮ็ดพี่น้อง มาติดออกก่อน เสียงไอคิวกับเสียงห้องกะกะ เฮ็ดเผิ่งก็งามงามเฮ็ดเผิ่งก็ จะเรางามงาม เอาพี่น้อง เฮ็ด <laughs> จะดอกงามๆเลย เราก็สิมาแกงแล้วก็สิแกงลงจังหันนำเนาะ
ไปลงเรื่องปะ เออลงเรื่องอีกเจ๊ ม่วนลิ
เอาขึ้นมาเทิงที
ล้างขี้ได้
อ่ะ แล้วก็เฮ็ดนี่มีแต่ดอกจุ่มๆพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกแบบพอดีเนาะ ก็บ่ได้เถาไป ดอกพอดีแกงกินยามนี่พี่น้อง น้องคำก็บ่เคยเห็นว่าเฮ็ดยามเดือน4พี่น้อง ปกติสิได้กินแต่ยามเดือน6เนาะ บัดปีนี้ได้กินยามเดือน4ถือว่าพ้นก็ดีแต่หัวปีแห้งหลาย พ้นดี เทิงจักจั่นเทิงเฮ็ด เฮ็ดร่วมมิตรเฮ็ดละงู ที่เราก็เริ่มอีกแล้วเริ่มสิได้กินอีกแล้วที่เราก็จอบ กำลังเป็นอัน ขวย ที่เรากำลังเริ่ม เราสิมาแกงเฮ็ดให้พ่อไอคิวกินนะมื้อนี้ เฮ็ดผึ่งสงสัยสิเป็นเฮ็ดผึ่งเขาอันนี้เนาะ ดอกตีนใหญ่ๆ น้องคำสิไปหาอยู่ยากน้องไอคิวนี่เจียนบ่เอาให้ เพราะว่ายังกินนมน้องคำอยู่ดิ มันก็เลยบ่ได้เอาให้เพราะว่าคันไปใกล้ๆมันก็เอาให้ ไปไกลยันร้านหิวนมพุ่นน่ะเหยาะบ่เป็น เพราะไอคิวยังน้อยอยู่ เห็นแต่เขาจับไปหาโอ้ยได้หลายหลาย บางคนได้ฮอด30ไปกว่าโลพี่น้องเอ้ย มันขายกันโลละ30,000กีบอยู่ จะได้30ไปกว่าโลเมื่อวาน จะไปหาบางคนก็หาอับมากก็มี บางคนก็หาอับมากก็มีบางคน เห็นพายุ เอ้ย ผู้ใดเด้นะ จ้าพี่น้องแม่ยายจื้นเพิ่นล้างเฮ็ดบาดนี้
สบายดีพี่น้อง
เปิดมาบาดนี้วัดพ่อแม่ยายจื้น
เฮ็ดแม่ยายจื้นไปหาคืนนี่
เออเธอแม่นจังสันว่ายาย
นั่นแหละก็แม่อาเนยนั่นแหละเอามา
<laughs> ฮ
แม่เลย
ิว
เฮ็ดแม่อาเนยผักยาอาเนยผักมาพี่น้องแม่ยายจื้นก็ว่าไปบ้าบ้าบอๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แม่ยายจื้นยังสิไปหาเห็ดกลางคืนบ่ไปแล้ว
ยามนี่เนาะ
ไปแล้วเห็นหงเห็นเฮืองหิวอยู่หิวนอน
แม่น
นี่ยายจื้นก็มาแปลกประหลาดเฮ็ดออกเดือนสี่พี่น้องเอ้ย
<laughs> สร้างมาเป็นยังวะ
ย่างมาเป็น
บ่เคยได้กินก็เคยได้กินเนาะบางคนเขาเจ้ายันเบื่อผู้จัก ผมก็จะไปหาเฮ็ดอะได้35โลบางคนก็ได้เป็นหาบมากกะนี่แม่เอ้ย
อุ้ยเว้าอิหยังก็ได้
35โล
เข้าไปหาน่ะ
แม่น ก็จะไปหาพี่น้องเอ้ย
ว่าจังซั่นเลย
แม่แก้มบุ้มเว้า
ตัวเองพันบ่ได้หาบ่วานนี่
มันคมบ่แม่เฮ็ดอ่ะ เฮ็ดอันนี้ได้ซะ
เฮ็ดที่สร้างเอาบ่ฮู้เฮ็ดเผิงเนี่ย เฮ็ดเผิงเขาแน่อันนี้ก็ได้
เป็นแม่ปะนะทางเจ้าว่า โอ้
ซุ่มซะนี่คือสิบ่ทันฮอดบ้านดงกวางดอกเนาะปาน
ฮอดแล้ว
ฮอดก็บ่ทันเขาดอกเข้าไปบ่เลย
อืม
ก็ว่าสิไปแต่3 โมง 4 โมง
จะเขียนหุงหรือบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย กระดานอ่านธรรมะนำเฮาเมื่อคืนนี่ก็ยังงั้น มีแต่อ่านขวมไปเรื่อยเพิ่นบ่เห็นหุง โอ้ยมันยังจิตยังมาหายสั่นแต่หัวเมื่อคืน
น่าสิไปหาเฮ็ดลิ้น
เนาะ มันเบรกหัวได้ไหม บ่อยากให้หัวแต่มันอยากหัว มันใส่เกลือนำบ่มันจังล้างง่าย
ใส่ก็สิยังใส่ก็
เฮ็ดกระสังออกยามเดือนนี้ยังเขาเจ้าบ่ได้เสือได้นี่นะ ว่ามีเฮ็ดยามนี้นะ
บ่เชื่อก็เสียได้กัน
โอ้ โทรศัพท์น้องคำความจำของบ่หลายนะพี่น้องเนาะบ่ได้เอาไว้เนาะ
เอ้าคือเป็นหยังคือบ่มีความจำ
ความจำเก็บบ่หลาย ก็แปลว่าเราบ่ได้อัดคลิปไว้ ยามเดือน6ยามเดือนพ้นตะกี้หั้นเด้
โอ้ สิอัดในนั้นนี่น่ะล่างอยู่นี่น่ะโอ้ย
กินยา
โอ้ย
ล้างให้ปลาลุงเบิ่งอยู่บ่
หามานี่
ให้อยากหาเฮ็ดผึ่งนี่คันมันเฮ็ดละโงกยาออกเฮ็ดผึ่งนี่มันสุ่มอยู่แม่ เขี่ยแถวอันใบตองนะ บ้านแม่ย่าแก้มบุ้มแห่งกะใบตองหนาหลาย
อืมก็ต้องหลายนะ
มันสุ่ม ดินมันสิสุ่มกว่าทางบ้านเฮา
อืม เพื่อสิล้างแล้วมันก็บ่ได้ง่ายปานใดได้
เฮ็ดละงูขี้กระเดือนเหมือนบ่
เฮ็ด เฮ็ด มาแดงหน่อยบ่มาไต่ นะหันตัวเอาลงมาได้นะอะไร
ในทางพานะ
ในตู้
ตู้ในนี่ก่อน น้องฉันบอกนะบ่ ยัง
นั่นแหละ
เสียงหมอลำเรื่องเขาเจ้าน่ะเบิดคืน เสียงตะลุมตะลุมอยู่เฮ้อว่ะ เขาจะตีกลองอะนะ
บ่อยากฟังกับหมอลำเรื่องนะ
จนสิแจ้งว่า
แม่อยากไล่
แม่ คนน่าแสดงเองนะ
ถ้าแม่ยายเจื้อนไปแสดงก็ได้หมอลำเรื่อง
แม่นความ ที่บอกต้นกัน คนน่ะเพิ่นเมื่อว่าสิไปเบิ่งหมอลำเรื่องโหว่ะ ไปเบิ่งหยังเด้ว่ะแม่จึงแสดงให้มื้ออื่นนี่ว่ะ แล้วนี่ถ้าเพื่อนว่ะ เป็นหัว
แสดงให้ก็ได้ลำเรื่องนะ
ทางเบิ่งสิเพิ่นไปหาเห็ดนี่จักสิได้หรือบ่
จักแล้วไปสวย
จักสิทันหมู่หรือบ่เด้เนาะ
ท่าน
อยากปลุกเพิ่นอยู่เมื่อคืนแต่11โมงนะเตรียมตัวเด้อว่ะ ปัจจันเพิ่นวางแผนกันแบบไปยามมื้อเช้านะ น้องไอคิวถีบบ่
มึง ทำแหล่หายได้ลูก
ผ้าห่มเบิดคืน ไอคิวก็นอนถีบผ้าห่มเบิดคืนพี่น้องเอ้ย มันตึบ ตึบ
ผมก็ประตุ่มบ่
ถีบให้ถีบออกได้ไหม ตุ้มให้ถีบออกตุ้มให้ถีบออก
มาโปกเขตเอิกมัน
ก็เอิกนั่นแหละ
เอาพอแพ้นะโปกเอิกมานั่นจะป้าปาได้จะน่ะปอดคนขึ้นได้เห็นว่าอันนั้นก็ได้ อากาศหนาวอากาศเย็น ไปเห็นที่มากกว่าว่าแต่ลูกตัวเองที่
<laughs>
ปอดขึ้นหันแหงอันตรายได้
แม่นแล้ว
บอกกันนี้
เพราะว่าลูกหายบ่จักตัวพี่น้อง
บ่เผาให้มันเมื่อเด้อ
จักเล็กกันสิพัง
พังอิหยังบัดเมื่อแล้วไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานรับจ้างนะมันเมื่อย
แม่นแม่น
แล้วเพิ่นยังได้มาใส่สโลมซื่อๆแล้วมันกุ้มอยู่บ่ค่าเงินน่ะ
เดี๋ยวสิบอกเพิ่นเนาะแม่เนาะ
หาได้พอมาปัวตัวเองก็พักผ่อนได้ไปหยัง
แม่น เดี๋ยวสิบอกเพิ่นอยู่ นะพี่น้องเนาะไปแต่ว่าเดี๋ยวน้องข้าว่าบ่ได้ดูแลอีก เป็นไปบ่ได้แล้วเขาบอกนะ
คนบอกบ่พัง
แม่น
บ่ให้ไป มันได้เหือได้แห้งจากไป
อืม
แม่นจะดอกอยากหาก็ได้ คันบ่หาก็บ่ได้กินก็แม่นอยู่ตัวเองเฮ็ดบ่ได้ ให้พักผ่อนแน่
แม่น <coughs> ป้าแม่เจินเพิ่นสิแกงพี่น้องเอ้ย ถ้าไปเบิ่งไปส้มตอนแกงอีกเด้อป้าลุง
แกงสิลงจากหันหั่นแหล้วยันมั่นสวย
แม น เพิ่นก็สิได้แกงลงจังหันนั่นแหละ เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้น้องคำก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อฝากเบิ่งฝากชม ฝากติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่อีกพี่น้องสบายด
สบายดีพี่น้อง
ี